สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำ random คลิปหัวข้อที่มีชื่อว่าทักษะใดที่คุณได้มาตั้งแต่เกิด <laughs> ก่อนที่เราจะไป เอ่อฟังทักษะเนาะค่ะ เราก็จะต้องมาดูพลังงานของ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าเอ่อ พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง มีไพ่กระเด็นนะ หนึ่งถ้วย อืม สี่ถ้วย อืม สิบถ้วย สองถ้วยอ่ะพลังงานดีนี่ <laughs> หนึ่งเหรียญ อ๋อแล้วก็ห้าไม้เท้านะคะคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะรู้สึกว่าเออ เหมือนมีโอกาส เงินโอกาส เอ่อความสัมพันธ์อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเนาะ อืมแล้วก็มีโอกาสเงินโอกาสงาน อะไรอย่างนี้เข้ามาอยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเออไปสมัครงานที่ไหนก็เออ เขาก็แบบว่าเขาก็ตอบรับตอบรับอะไรอย่างนี้มาเนาะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เออ มี มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหยิบยื่นให้อยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งแต่ว่าคุณน่ะก็คือรู้สึกว่าเออ ยังไม่ได้พอใจซะทีเดียวกับโอกาสนั้นๆเนาะอืมเพราะว่าเหมือนสิ่งที่คุณมีอ่ะมันมันดีมากๆอยู่แล้วอืมมันมันเป็นอะไรที่เออมั่นคงในความรู้สึกของคุณแต่เหมือนว่าสิ่งที่เออคุณต้องการจริงๆอ่ะคุณ เหมือนคุณจะเจอแต่เหมือนว่า ก็ยังเออ ยังไม่ได้ตอบโจทย์คุณซะทีเดียวอ่ะเออมันอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะรู้สึกว่า มันดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องฐานะการเงินหรือว่าอะไรแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอมันยังไม่พอใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอืมมาดูตัวย่อกัน ว่า เจ้าของคลิปนี้มีตัวย่ออะไรบ้าง ตัว B หลุดมา ตัว B หลุดมานะคะอ่ะ หยุ่มมาแล้วนะ หยุ่มมาแล้วดูการโอ้เยอะเกิน ตัว R ตัว F ตัว X ตัว D อาจจะเป็นชื่อย่อหรือนามสกุลชื่อเล่นชื่อย่ออะไรของคุณก็ได้นะคะที่คุณรู้สึกว่ามันสำคัญตัว X ขึ้นมาสองครั้งนะคะ W อาจจะเกิดในวันศุกร์ด้วยเอ้ยขอโทษ <laughs> อาจจะเกิดในวัน อาจจะเกิดในวันอาทิตย์อืมแต่ว่าเหมือนเหมือนจะมีวันศุกร์ มานะเพราะว่าเมื่อกี้เราหลุดพูดไป Energy ของคุณวันศุกร์อาจจะมานะของคนวันศุกร์อาจจะมา อืม ตัว Z นะคะ ตัว C ตัว R ตัว R ซ้ำนะ อืม ตัว R ซ้ำเออรู้สึกว่าในนี้มีคนชื่อซ้ำตัว Y ตัว B มาอีกแล้ว ตัว B มาอีกแล้วนะคะ อืมมีคนชื่อซ้ำจริงๆด้วยอาจจะเป็นคนที่ชื่อเล่นสองพยางค์แล้วแบบเออมีตัว B สองตัวหรือว่าเป็นตัวอะไรก็ได้ที่แบบมันซ้ำกันเนาะหรือว่าอาจจะเป็นชื่อนามสกุลที่ขึ้นต้นด้วยเอ่อ ตัว ตัวเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยอืมตัว P นะคะแล้วก็ตัว T อืม นี่เลย วันขึ้นมาวันเดียวนะถ้าใครมีตัวย่อตามนี้นะคะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณเนาะอืม หรือว่าอาจจะเป็นแค่ energy ที่เราอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เมื่อกี้นี้ก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะมีแค่เอ่อชื่อชื่อย่อตรงนี้เนาะอืมงั้นมาฟังกันต่อเลยค่ะว่า เอ่อทักษะอะไรที่คุณ ได้มาตั้งแต่เกิด แต่ว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ อืม ทักษะอะไรที่คุณได้มาตั้งแต่เกิดคะ ว้าว King of Wands สี่ไม้เท้า เจ็ดถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับ Judgment คนที่เอ่อมีจิตใจแน่วแน่จิตใจเข้มแข็งมากๆเลยมีความรู้สึกที่มั่นคงอืมเป็นคนที่เอ่อเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็เป็นคนที่เอ่อมุ่งมั่นไม่คุณอาจจะ ดูเป็นคนที่เอ่อเพ้อฝันบ้างในบางครั้งหรือว่าคนนอกมองมาว่าคุณเป็นคนที่เพ้อฝันนะคะแต่ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเอ่อจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่จิตใจแน่วแน่มั่นคงมากๆไม่ว่าคุณจะเลือกจะตัดสินใจทำอะไรอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นเอ่อ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่เอ่อภายในจิตใจของคุณมันเรียกหา มันต้องการจริงๆอืม แล้วเราก็มองว่าคุณเป็นคนที่เอ่อมีจินตนาการที่ล้ำเลิศมากๆ <laughs> คุณอาจจะคิดว่าเออคุณแบบ มีจินตนาการที่มันแบบดูฟุ้งๆไปหน่อยในบางครั้งอืม แต่ บางอย่างอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นจริงแล้วหรือยังไม่เกิดขึ้นนะคะแต่เรารู้สึกว่า เออคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อ่ะอืม คุณสามารถทำสิ่งที่มันเลื่อนลอยอยู่นั้นน่ะให้มันกลับมามั่นคงได้ให้มันเป็นจริงได้แล้วเออสิ่งที่มันลอยๆอยู่ตรงนั้นน่ะ คือ คนอื่นมองเข้ามามันอาจจะเป็นแค่ลอยๆใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่คุณหยิบมันมาแล้วคุณเอามาทำอ่ะ คือแบบ วันนั้นอ่ะ คนอื่นเขาจะรู้เลยว่า เออ คุณแบบ <laughs> คุณของจริงอะเพราะว่าเออ คุณทำออกมาแล้วมันมันดูแบบจับต้องได้เออมากกว่า พอพอทำออกมาแล้วมัน ดูจับต้องได้มันไม่ใช่สิ่งที่เลื่อนลอยที่บางครั้งสิ่งที่คุณฝันอะ มันมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากในการจับต้องก็ได้แล้ว คนอื่นเขาก็คิดว่ามันยากนะคะการที่จะได้สิ่งสิ่งนี้มาอืม แต่พอคุณทำแล้วอ่ะคุณแบบคุณมีศักยภาพในการทำให้มัน จับต้องได้ทักษะทักษะของคุณ อันดับแรกเลยคือ มีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในเอ่อความคิดมุ่งมั่นในตัวเองนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ จิตใจค่อนข้างมั่นคงเนาะแต่บางครั้งก็อาจจะดูแบบ เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรจริงๆเพราะความฝันของคุณมันดูแบบมันดูหลายอย่างแล้วมันก็ดูเป็นอะไรที่ อืม เหมือนคนเพ้อฝันหน่อยๆแต่จริงๆอ่ะถ้าคุณได้ทำอ่ะถ้าคุณได้เต็มที่กับสิ่งสิ่งนั้น จริงๆอ่ะคุณจะจับ มันมาทำแล้ว มันจะเป็นอะไรที่แบบ คนอื่นเขาจะแบบ เขาจะทึ่งมากๆเพราะว่าไพ่จัดเมนต์คุณได้ไพ่จัดเมนต์ใต้สำรับนะคะรับเออซันชายกันต่อ ใช่สำรับ ซันชายบ่อยมากเลยอ่ะ อืม ทักษะใดที่คุณได้มาตั้งแต่เกิดคะทักษะอะไรที่คุณได้มาตั้งแต่เกิด เห็นไหมเราบอกแล้วว่าคุณมีทักษะในจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์นะคะอืม มุ่งมั่น <laughs> คุณ ได้ energy เดิมเลยปะค้นพบอ่าเห็นปะเห็นปะ energy เดิมเป๊ะ แค่สลับที่อยู่ แข่งขันได้สำหรับแข่งขันอืม จริงๆแล้วอะไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับทำอะไรนะคะคุณทำด้วยความตั้งใจจริงๆอะแล้วคุณก็ ทำมันออกมาได้แบบ คุณทำออกมาด้วยความที่คุณแบบศึกษาเขาจริงๆอะคุณดูแบบคุณดู อืมเรารู้สึกไพ่ใบเนี้ยทั้งสามใบเลยนะคะเรารู้สึกว่าเป็นคนที่มีสมาธิกับการจดจ่อ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆคุณอาจจะเป็นคนที่เอ่อหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณอยากทำนะคะอืม มันเป็นอะไรที่จากที่มันแบบเมื่อก่อนอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันดูฟุ้งๆแหละแต่ถ้าคุณหยิบเอาสักอย่างหนึ่งมานะคุณแบบ คุณแบบคุณศึกษาเขาจริงๆอ่ะ คุณศึกษาแล้วคุณวิเคราะห์จินตนาการอยู่ในหัวผสมร่างแปรผันนู่นนั่นนี่แปรผกผันด้วย <laughs> คือคุณดูคิดเยอะมากๆเพราะคุณมีความคิดสร้างสรรค์แล้วคุณแบบเอามาประติดประต่อกันอะจาก เจอเจอสิ่งนี้ค้นพบ สิ่งนี้แล้วมันน่าสนใจใช่ไหมคุณหยิบมาทำเลยค่ะคุณแบบ สร้างมันด้วยมือของคุณเองคุณทำด้วยความตั้งใจด้วยความเอ่อคิดริเริ่มของคุณเองคุณไม่ได้สนด้วยว่าใครจะมองว่ามันจะสำเร็จไหมเพราะสิ่งที่คุณมีคือความมุ่งมั่นอืม คุณมีความมุ่งมั่นมากอะไม่ว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรอะ อืมแต่เรารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้นะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆเพราะว่าสิ่งที่คุณศึกษาก่อนที่คุณจะลงมือทำอ่ะคุณก็ศึกษามาก่อนแล้วใช่ไหมแล้วคุณ เหมือนวาดแผนผังอ่ะเหมือนวาดแผนผังก่อนปฏิบัติจริงอ่ะแล้วมันสำเร็จนะสิ <laughs> มันออกมาดูสำเร็จในสถานการณ์ที่มันอาจจะเออ ในสถานการณ์ที่มันอาจจะดุเดือดแข่งขัน เออมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบท้าทายความสามารถของคุณหรือว่าแบบ ท้าทายแบบเสียงภายนอกของคุณอะไรอย่างงี้นะแต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้นะทำมันออกมาได้แบบดีมากๆอืมจนแบบคน คนภายนอกเขาแบบ เขาชื่นชมคุณไปแล้ว อืม ถ้าถ้าคุณแบบเออมีมีทั้งแบบ energy ที่เราอ่านไพ่ก่อนที่จะเข้ามาดู เอ่อทักษะ นะคะแล้วก็มีชื่อตัวย่อด้วยอ่ะคือแบบอันนี้คือเป็น double ของการ confirm เลยนะว่าเออ มันคือความสามารถของคุณจริงๆมาต่อกับไพ่เออสำหรับนี้นะคะ ไพ่รุ่งทรัพย์ อืม ช่วงนี้เราเอฟไพ่มาเยอะมากอยากได้แบบหน้าไพ่หลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ มา ทักษะอะไรที่คุณมีตั้งแต่เกิดคะ ทักษะอะไรที่คุณมีตั้งแต่เกิด ไพ่ใบแรกนะคะคนมีชื่อเสียง ข้อมูลวิเคราะห์อ่ะ อืมไพ่ใบที่สาม ไม่มีอำนาจต่อรองเรารู้สึกว่า คนกลุ่มนี้นะ เออ คุณคุณแบบไม่ว่าคุณจะสร้างคุณจะทำอะไรนะคะคุณมีข้อมูลในหัวคุณเยอะมากหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่พร้อมที่จะศึกษาข้อมูลในสิ่งที่คุณสนใจนะแล้วคุณอาจจะเออเอามา <laughs> เอามาเผยแพร่ เอามาเผยแพร่แบ่งปันให้กับผู้คนนะคะ ผู้คนที่เออเขายังไม่มีข้อมูลนั้นๆ ผู้คนในโซเชียลอะไรก็ตามที่คุณแบบเอามาเผยแพร่นะคะ เรารู้สึกว่าตอนนี้คุณอยู่ในขั้นตอนที่แบบ ไม่ได้แบบฟุ้งแล้วอะคือแบบเอามาเอามาเผยแพร่ให้กับคนอื่นได้รับรู้เกี่ยวกับข้อมูลของคุณแล้ว สิ่งที่คุณค้นพบอะเนี่ย อืม มันอยู่ในขั้นตอนที่แบบ สร้างสรรค์กำลังสร้างสรรค์ อืม ข้อมูลที่อยู่ในหัวของคุณเยอะแยะมากมายอะแล้วตอนเนี้ยคุณแบบมุ่งมั่นทำมากๆ อืม ไพ่นี้นะคะ มาดูไพ่นี้กันเลย Mystic Martian Oracle ทักษะอะไรที่คุณมีมาตั้งแต่เกิดคะ ทักษะอะไรที่คุณมีมาตั้งแต่เกิด ไพ่ใบที่เลขที่ยี่สิบเจ็ดคุณอาจจะเป็นคน <laughs> เฮ้ย คุณอาจเลขยี่สิบเจ็ดอาจจะมีความเอ่อ เกี่ยวข้องอะไรกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อจริงๆคุณเป็นคนที่เอ่อ ใช้เซนส์ใช้สัมผัสของตัวเองคุณอาจจะเป็นคนที่เอ่อมีเซนส์มีสัมผัส คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่อมีเซนส์หรือว่า รู้สึกว่าได้ทรายอะไรจากจักรวาลอยู่ตลอดเวลา อืมแบบอาจจะไม่ตลอดเวลาขนาดนั้นแต่จะมีแบบเป็นช่วงๆที่คุณรู้สึกว่าเออคุณเจอเลขซ้ำบ่อยๆหรือว่าเป็นทรายอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอืม สิ่งนี้มัน มันน่าจะมีนัยยะอะไรแบบนี้นะคะอืมแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะได้เมสเสจอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นแบบ อืมเหมือนอารมณ์แบบ มีอยู่ดีๆภาพมันก็ pop up ขึ้นมา หรือว่าอาจจะเป็นแบบ อาจจะถ่ายฟีดแล้วแบบเจอสิ่งที่คุณแบบลังเลว่าคุณจะตัดสินใจทำไหมอะไรแบบนี้อืม แล้วคุณแบบ วีนัสไซ คือ เป็นเป็นคนที่ดูแล้วเป็นคนที่แบบขับเคลื่อนด้วยความรักอาจจะไม่ใช่ความรักในแง่เออเชิงแบบชู้สาวอะไรแบบนี้หรอกนะคะแต่แบบ อาจจะอาจจะเป็นแบบในเชิงชู้สาวก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ อืมเรารู้สึกว่าคุณขับเคลื่อนด้วยการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อืมแบบ เหมือนคุณทำอะไรคุณทำด้วยความจริงใจอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านอาหารหรือว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอะ คุณก็แบบ คุณเอาเอ่อ ความ ความเห็นอกเห็นใจแบบความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ความรักความหวังดีมอบให้กับสิ่งสิ่งนั้นตลอดแบบอ่าสมมติคุณเปิดร้านอาหารเนี่ยคือคุณก็จะค้นหาวัตถุดิบแหละวัตถุดิบอะไรที่แบบมันแบบ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพอะไรเงี้ย อืม คุณก็เลยแบบ หา ค้นหาวัตถุดิบจากหลายแหล่งนะคะ คุณเป็นคนที่ศึกษาข้อมูลเยอะมากๆอ่ะ อืม แล้วก็ทำด้วยความแบบ บริสุทธิ์ใจหวัง หวังว่า จะให้คนที่เอ่อเข้ามาในร้านอาหารของคุณน่ะ รู้สึกประทับใจที่สุด กับสิ่งที่คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย อืม คุณอาจจะเป็นคนที่รักสุขภาพด้วยก็ได้นะคะ คนกลุ่มนี้แบบ คุณอาจจะเป็นคนที่ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจดีนะคะ อืม คุณก็เลยแบบอยากจะมอบเอ่อสิ่ง สิ่งสิ่งนี้ส่งต่อให้กับผู้อื่นก็ได้ อืม ได้ไพ่สำหรับนี้มาใหม่นะคะ เป็น Angel เอ่อ Pocket ก็เลย จะเอามาเปิดด้วย มีอะไรอยากบอกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ไหมคะ Don't stop Don't stop ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะคิดจะวางแผนอะไรนะคะ คือถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันมันแบบ มันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่ว่ามันยังดูแบบจับต้องไม่ได้ มันยังดูฟุ้งๆ มันเหมือนจะเออไม่เห็นหนทางนะคะ คือเขาบอกว่าทำต่อไปเลย มันสักวันหนึ่งมันจะดี มันจะเกิดขึ้นเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เออมีความมุ่งมั่นอยู่แล้ว จิตใจเข้มแข็ง If you believe อืมแค่คุณเชื่อ แค่คุณเชื่อ <laughs> แล้วดูสิ คือ คือแบบมัน มัน มัน มันเกินคำว่าเชื่อ เรารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าเป็นคนที่ศึกษาเยอะจริงๆอ่ะ เป็นคนศึกษาก่อนลงมือทำ แล้วไม่ว่าข้างหน้ามันจะเจออะไรอ่ะ สิ่งสิ่งนั้นอ่ะ มัน มัน มันคือการผจญภัยของคุณ คุณไม่ได้คิดว่ามันจะ เอ่อ ดู ออกไปแบบ บากบั่น หรือว่าออกไปพาตัวเองไปลำบากไหมอะไรอย่างเงี้ย คือคุณคิดว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันนอกเหนือจากแพลนของคุณแล้วอ่ะ คุณแบบ คุณเชื่อว่า มันไม่มีอะไรบังเอิญ มันอาจจะเป็นบททดสอบหรือเป็นทรายอะไรที่คุณแบบต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะคุณคิด เพราะคุณรู้อยู่แล้วอะมันไม่มีอะไรที่แบบเกินความสามารถของคุณหรอก <laughs> เออ อุ้ย not the right time ซึ่ง อืม บางครั้งนะคะ การที่คุณแบบ เออ มุ่งมั่นทำอะไรตอนเนี้ย มัน มันอาจจะยังไม่ใช่แบบ มันอาจจะยังไม่จับต้องได้ในเร็วๆนี้อะไรเงี้ย แต่แบบ ไพ่มันก็ขึ้นมาบอกแล้วว่าอย่า อย่าเพิ่งหยุด เดี๋ยวสักวัน อืม เดี๋ยวสักวันมันจะ เดี๋ยวสักวันมันจะ บูม เดี๋ยวสักวันมันจะขึ้นมาเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า มากกว่าสิ่งที่จับต้องได้แล้วกัน อืม ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้คนได้หรือ หรืออาจจะเป็นคุณเองที่เออคอยช่วยเหลือผู้อื่น <laughs> ซึ่งเรารู้สึกว่า energy ของคุณนั้นน่ะ อืม เหมือนจะมีความที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นมาก เพราะคุณได้ไพ่ใต้สำรับอันเนี้ย <laughs> The Love เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ Venus Sign เนี่ย ไม่ว่าคุณทำอะไรอ่ะ คุณทำด้วยความเต็มใจแล้วก็ เอ่อ ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นน่ะ อืม เราเลยว่ามันมัน คุณ คุณแบบ คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นจริงๆอ่ะ อืม แล้วไพ่ใบนี้นะคะ a year from now ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่นะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณรักคุณชอบคุณหมกมุ่นอยู่กับมันมากๆเนี่ย สิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่ตอนนี้นะคะ หนึ่งปีนี้มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น ดีขึ้นมากๆ อืม แบบ มันมันจะเป็นที่ประจักษ์กับ สายตาคนอื่น อืม เฮ้อ แล้วก็เอ่อ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ทั้งเจ็ดจักระเลย อืม รู้สึกว่าเอ่อ ถึงคุณจะเอ่อชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของเราไปด้วยเนาะ ดูแลไปพร้อมๆกันอะไรแบบเนี้ย อืม ก็เอ่อ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย